นรากรเธอไม่มาดูบ้านเธอ พูนอยู่ในป่าพูน เอาฝน ฝนนะคะเห็นว่าฝนตกแดดออกก็ศูนย์ ไม่ใช่เทียนเก็บของทันมาบุนี่ มา ฮะเดี๋ยวมันดิเปียกอย่าพึ่ง พี่เทียนกลางเต็นท์ใหญ่ไหมนั่นกลางเต็นท์สนามใหญ่อยู่อันในป่าในเหลือคุณ ก้อนบักใหญ่เลยเป็นดำจึมคือรู้สิ่งหยุดง่ายแต่ว่าแดดออกเรา วิสู่หมองชั้นน้ำห่วงเอาเด้อค่ะบ่ยอมค่ะ เลิศ พองเอากันนี้เลยสวัสดีเนตยพาดาสวัสดีอ๋อภาษาอังกฤษด้วยนะคะทุกคน คอนว่ากับเหตุงานไม่ได้หยุดตัว นี่อยู่บ่มีลมถ้าลมแรกๆนะลมมาจนมันจะได้เอาติดลงเห็นบ่ มันลมมาแต่ทั้งฝุ่นน่ะพอที่นี่มันวนมาทั้งนี้เข่าทั้งนี้ เธอเบิ่งจากเม็ดฝนเห็นบ่นี่ เม็ดฝนนั้นไปจังซี่ตะกี้มันมาทั้งฝุ่นทั้งสีเขามา สวัสดีปราณีสุดๆเรานะสวัสดีปรมา
จ้า
เลี้ยงปลาได้ผู้ดินนี่ สวัสดีตรัมค่ะเจ้ากง เดี๋ยวเราจะพาไปดูบ้านนรานะคะ ว่าบ้านนรารอดไหมนะคะทุกคน รอดดูนี่เห็นว่านี่
อย่านั่งแห้งมันที่ความมัน
เบาๆอยู่เตียงดากไปอยู่ บ้านนราจะอยู่ในมีห้องน้ำเหมือนกับรีสอร์ทนิดนึงนะคะเหมือนแบบ
อาบน้ำเด็ดขาด
กลางสนามแบบร่มไม้ชายคา
แม่ยุ่ใส่
นั่งไปเสร็จนั่งก็บอกมาเบิ่งของ มันเหมือนอยู่ในฝุ่นสิ
อันน่าไปเฉลยของอันนั้นนะก็อยู่
ฮะ
โอเคนะ
มันเหมือนอยู่ในนั่นตี
จ้ะไปที่นั่งอยู่นี่
แบบว่าเศร้าไงเนี่ยทั้งคุณอันขาวจันทานอยู่ สวัสดีท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ด้วยนะคะนี่บ้านนรากร เขาแบบบ้านสวนเบาๆบ้านนอกดาว
ถูกไหมว่าเจ้า เจ้า ถูกไหมว่า โน่ ในเพศนิสัย พี่นก
จะไปถือมากกับจะออกสูงกับโคงกับผู้เจ้าอ่ะนะ
ในบ้าน
ดีใจน้ำอยู่จะได้มีเงินใช้หนี้เขา
โมมี
ผมไปซื้อซ้ำ กูลงมา3:50
แจ็คให้ลูกให้ผัวดีดีมันก็เป็นลูกเป็นผัวอีปอบนี่ มาอีกแล้วค่ะทุกคนโอ้ยแรงมากเลย
300จ้ะ
เนี่ย
คือ300
เยอะ
บนล่าง00กับ62
อย่ามาจะใส่สู
สื่อถิ่นซื้อ00นี่62นำมา
นะคะทุกคนอ้าวช่วยด้วยค่ะฝนตก สวน ตกแห้งๆบ่มีหม่องอยู่แล้วเปียกเบิดแล้วพี่น้อง
มันก็เยอะ
จ้าขอบคุณค่ะ มาจะใส่นี่มามือหมอลำบ่
ไม่นะคุณว่าคุณนะ
อ๋อ
โอ้ไลฟ์สดของผมก็มักไลฟ์สดอยู่นะ
ไลฟ์สดให้คนดู ตกแรงอยู่เดี๋ยวก็น่าจะหยุดแล้วมั้งคะ
ไลฟ์สดเพจวะเนี่ยพี่ วัฒนศิลป์วะ
ใช่เพจตัวเอง้
โอ
สี่ใจพบกันแก้วด้วยนะคะ
FC ดูเยอะเลย
น้อยได้นี่
ว่า ปกติจะดูเยอะกว่านี้นะ โอ้ย
นี่ก็เป็นแม่หมอครับมีกระท่อมกระเอยอยู่พี่น้องคนนี้หม่องอยู่
โอ้
แต่ว่า
ดัง
ข้างหน้าเป็นขี้ดินอยู่เป็นเละๆอยู่
ก็ดีมากเลยพี่ระเบียบวาทศิลป์
ใช่ไหม ใช่
ผมก็ไปดู
ไม่ใช่เพจวงนะเพจอันนี้เพจตัวเองนะเพจ
ได้ปะเพจใหญ่เลย
ใช่ ไม่ของตัวเองไงเฟซตัวเอง
อ๋อ ทักทาย FC กันไหมครับ
สวัสดีกันแก้วด้วยนะคะ
<laughs> รายการ
ฝนแรง
ยังไม่เห็นผู้สาวสักคนเลย
มีแต่พวกแม่แม่
ว่าอ๋อ
มีแต่แม่แม่มาดู
FC เนี่ยเนาะ บริการ วันนี้เวทีจะเสร็จทันไหม
ฐานเดี๋ยวก็ขึ้นฉากขึ้นไฟแป๊บเดียว
อ๋อ ผมดูใน YouTube เมื่อกี้เขาบอกลำโพง20 ล้าน
นั่นไง
อ๋อ ยกขึ้นจากรถเลยนะ
ใช่
เวทีพายุเข้าอยู่
นั่นมันร้อนวันนี้มันร้อนมากเลยเด้
เนี่ย2 วันเลยพี่ เมื่อวานนี้ก็พายุเข้าตอนเย็น ไปเบิ่งแข่งเรือ
สวัสดีค่ะสวัสดี ใครอยู่บ่อล้มอุ้ยบ่อล้มแหลกๆล้มอยู่แม่
เออ
ก็ได้ ให้ดูหันละ แรกๆลมอยู่แม่เดี๋ยวนี้มันก็เพลาๆแล้วก็มีแต่ฝนแต่ว่ามันแจ้งแล้วดี
ตั้งตาฝนมา
เริ่มแจ้งแล้วแต่ว่าฝนมันยังหนูมันก่อนบู๊หนูก่อนแหล่ๆนั่นเดี๋ยวก่อนนี่เบิร์ดก็น่าจะหยุดแล้ว ยามแรงเซาเด้อฝน เซาเดี๋ยวก็เซาแล้วแม่เล่นเหมือนเดิมสู้ๆเด้อลูกโชคดีที่ไม่มีลมค่ะแม่ อ่ะ อ๋อ อันนี้ ข้างหลังก็เป็นทุ่งนาป่าเขา นี่ยัง
มาขึ้นมานอนข้างบนจะได้
อะไรอยู่
ผมมีเต็นท์ให้อยู่เอาอยู่
<laughs> บ่ได้จ้าเพิ่นไว้อันผู้หญิงคืน ผมยาวเพิ่นว่าให้คืน ผมยาวเขาไม่ให้ขึ้นจ้าเขาไม่ให้แม่ชีขึ้นมา
ไม่ชี้
แล้วเป็นหมอทำเหรอ
อ๋อหมอทำ
หมอทำแบบ
อันเดียวกันกับคนตื่นทำอยู่วะพี่
<laughs> หมอทำ สวัสดีสมสิ
อันเดียวกันกับคนตื่นทำเนาะ
หมอทำคนตื่นค่ะ
อันนี้คนตื่นเลยคนตื่นเบียร์คนดื่มเบียร์
คนตื่นพี่
คนดื่มเบียร์
คนดื่มเบียร์
คนดื่มเบียร์เอ้าในเสื้อใน Facebook ไงเขาฮิตกันอยู่ คนดื่มเบียร์
มะขามป้อมมันนะ
นี่กับแก้มนะเฮาเลยตอนแรกเนี่ย
สวัสดีค่ะตกทั่วฟ้าปริมณฑลหมดจ้า
ผมถามเนี่ยระเบียบวาทะศิลป์ที่เขาเลี้ยงเบียร์ไหม
ไม่เขาไม่ให้กิน
บอก
ต้องถ้ากินต้องแอบ
โอ้ยทั้งนี้เลย
ฮะ
หาผ้าบัง นั่งกินเลย
แสดงว่าตกทั่วประเทศแล้วนี่แม่ใช่ไหม บ่มี คนมาแล้วนะคะ อุบลฮ้อนครับฮ้อนแม่อยู่นี่ก็ร้อนวันนี้ร้อน มาก